สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มีนา 2564 นะครับ จะพามาเช็คสิทธิ์ม.33 เรารักกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ พิมพ์ม.33 เรารักกันนะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ ก็จะแตะลิงก์เลยครับ พอมาม33เรารักกัน .com นะครับ ก็จะมีโครงการม33เรารักกันแบบนี้นะครับ ก็จะมีแถบ 3 แถบนะครับ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ ประชาชนลงทะเบียนใหม่ทบทวนสิทธิ์นะครับ อันนี้ ผมตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีให้เราใส่นะครับ ตรวจสอบสถานะ กรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะนะครับ ก็มีให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยนะครับ ปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบสถานะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเลยนะครับ พอใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็กดตรวจสอบสถานะนะครับ แล้วก็จะขึ้นมารายละเอียดการรับสิทธิ์นะครับ ท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับ ท่านมีสิทธิ์ได้วงเงินม33เรารักกันตลอดระยะเวลาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับ เริ่มใช้จ่ายวันที่ 22 มีนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ตารางจำนวนเงินนะครับ 22 29 5 12 นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องไปยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังนะครับ เราก็มาที่แอปเป๋าตังเลยนะครับ กดมาที่ G Wallet นะครับ ก็จะขึ้นม33เรารักกันนะครับ อันนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์ม33เรารักกันได้ในเวลานี้สิทธิ์โครงการม33เรารักกันสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนา 2564 นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ อันนี้ถือว่า ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รออย่างเดียวนะครับ รอใช้สิทธิ์วันที่ 22 มีนานะครับ ส่วนถ้าใครมาที่ G Wallet แล้วไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นม33เรารักกันนะครับ ก็ให้ไปกด ตรง Play Store นะครับ แล้วก็อัปเดต G Wallet นะครับ ก็จะขึ้นม33มานะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ